สวัสดีนะคะ วันนี้นะชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้านะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนไปแล้วว่า แรงไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มีแรงอะไรบ้างคะ ใครตอบได้
แรงดึงดูด
น้ำขิง
แรงดึงดูด
แรงดึงดูดมีอีกแรงหนึ่งแรงอะไรคะ แรงผลักเก่งมากนะคะ แรงดึงดูดกับแรงผลักเนี่ยเป็นแรงที่ไม่สัมผัส เพราะว่าอะไรคะ เป็นแรงที่เป็นเขาเรียกว่าแรงที่เกิดจากการที่ประจุสองประจุกระทำกับกัน กระทำต่อกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองนะคะว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ โดยมีอุปกรณ์ให้นักเรียนนะคะก็คือ1ไม้บรรทัดนะคะ2กระดาษเยื่อนะคะ3กระดาษนะที่เป็นชิ้นเล็กๆตัวนี้เราจะมาทดสอบเกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้ากันว่า แรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ โดยการที่เราเนี่ยต้องมีวัตถุแล้วก็มีกระดาษที่นำมาถู พอเรานำมาขัดถูนะคะ โดยการเราจะเอากระดาษหุ้มอย่างนี้แล้วก็ถู ถูทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตผลและบันทึกลงในใบงานที่ครูแจกให้นะคะ พร้อมที่จะทำการทดลองหรือยัง พร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะเอาไม้บรรทัดมาเลยนะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษ ทำเลยค่ะไป เลย นอกจากไม้บรรทัดนะคะ ยังมีอะไรอีก มีอะไร มีเมจิกนะคะ แล้วก็มีดินสอหรือไม้ตะเกียบ ให้นักเรียนลองขัดถูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทดสอบกับนะคะเศษกระดาษนะคะ หรือกระดาษชิ้นเล็กของเราว่า วัตถุชิ้นใดที่สามารถทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ผ่านการขัดถูของพวกเรา เราลองทำนะคะ เราก็มีกระดาษ เราลองทดสอบ ถูเลยขัดเลยวางไว้วางไว้ ได้ไหม ถูใหม่ประมาณ 20 ครั้งนะค่อยๆถู อุ่นเลย ลองก่อน ดูสิ
โยริอิจิครูของครูโยริอิจิตัวจริง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ลองนะได้ไหม นั้นเป็นไม้ไม้ได้ไหม ไม่ได้ลองดู ว ได้เลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ลอง ติดแล้ว เอาขึ้นมา
เอาเฮ้ยตกอ่ะ
ไม่ต้อง โอเค ได้ไหม
ได้
รอเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกันดูที่กันจะทำได้ไหม
โอเคสามอันพอที่จริงได้สี่อันละ
เนี่ย
ไม่เห็นได้เลย
ต้องถู
ต้องถูก
ให้หลายๆครั้งใช่
ร้อนแล้ว
โอเค ได้แล้ว ลองดู ไม้
ติดขึ้นมาแล้วคุณมิว
ลองลองสิ ไหมโอเคเยี่ยมเลยแล้วไม้อะคะลองลองไม้สินะลองลองดูสิติดไหม ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ต้องขัดนี่มาไหนดูสิว้าว โอ้โห
แต่ละมือแต่ละเด
การทดลองเมื่อกี้นี้นะให้เราบันทึกผลการทดลองนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วตอบคำถามนะคะ ลองช่วยกันคิดเลย เอาอะไรไหม จากการทดลองนะคะเมื่อกี้นี้นะคะมีใครจะสรุปได้บ้างว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
เกิดจากการนำวัตถุ กระดาษมาถูกันจึงเกิดแรงไฟฟ้าค่ะ
เก่งมากจากการนำวัตถุนะคะของเรานะมาถูกับเยื่อกระดาษนะคะปรากฏว่าอะไรคะถูไปแล้วเราเอาไปทดสอบนะคะกับเศษกระดาษขนาดเล็กปรากฏว่าติดขึ้นมาใช่ไหมคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปจับเลยแรงเนี้ยเราเรียกว่าแรงอะไรเด็กๆ
แรงดึงดูดค่ะ
แรงดึงดูดก็คือเป็นแรงไฟ
ไฟฟ้า
ฟ้านั่นเองนะคะวันนี้รู้จักแรงไฟฟ้าหรือยัง
รู้จักค่ะ
รู้จัก